Five, four, three, two, one, go.
พระธาตุภูเพ็กล้ำค่า ถิ่นผ้าย้อมคราม วัดถ้ำขามร่มรื่น ภาคพื้นกสิกรรม วัฒนธรรมเผ่าผู้ไท ธรรมะสดใสหลวงปู่ฝั้น
โรงพยาบาลพระอาจารย์ฝั้น อาจาโร เป็นโรงพยาบาลขนาด เก้าสิบ เตียง สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ตั้งอยู่เลขที่ สองเจ็ดสี่ หมู่ สิบ ตำบลพันนา อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร มีเนื้อที่ สามสิบสาม ไร่ โรงพยาบาลพระอาจารย์ฝั้น อาจาโร เริ่มก่อตั้งและวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยพระอาจารย์ฝั้น อาจาโร แห่งวัดป่าอุดมสมพร และเหล่าศิษยานุศิษย์ ได้จัดหาทุนทรัพย์ในการก่อสร้าง และเปิดให้บริการเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ อำเภอพรรณานิคมไม่มีโรงพยาบาลมาก่อนเลย มีเพียงแต่สถานีอนามัย ซึ่งไม่มีแพทย์ประจำ ทำหน้าที่รักษาพยาบาล จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า พระอาจารย์ฝั้น อาจาโร ได้ดำริที่จะสร้างโรงพยาบาลขึ้น จึงทำให้ได้รับทุนทรัพย์ เพื่อดำเนินการก่อสร้างและสามารถเปิดเป็นโรงพยาบาล ขนาด สามสิบ เตียง ได้ราวปาฏิหาริย์ โดยไม่ผ่านการเป็นโรงพยาบาล ขนาด สิบ เตียงเลย เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ ได้เสด็จมาทรงเปิดโรงพยาบาลอย่างเป็นทางการ ซึ่งนับเป็นสิริมงคลแก่โรงพยาบาล และเป็นมิ่งขวัญชาวอำเภอพรรณานิคมเป็นอย่างยิ่ง
เราจะดำรงคงไว้ให้ความสำคัญ อีกจรรยาบรรณเรานั้นไม่เสื่อมคลาย คุณธรรมความดีมีประจำใจ เราจะดำรงยึดไว้ในสถาบันอาจโร